ขนมาแต่พุ่นล่ะ
ครับเอามาแต่ภาคกลางเนาะพ่อเนาะ
ขนมาแต่พุ่น ครับลูกขนมาก็ลูกเขย
ครับผม
ข้างๆกับหัวตะไคร้ตะเคยมีเบิด
กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเนาะพ่อเนาะ
นี่กล้วยไข่
กล้วยไข่ก็มี
กล้วยไข่ที่นี่นี่สวนมะพร้าวนี่ต่อไปนี่
เสือนอนกินเลย
ต่อไปสิมีมะพร้าวเป็นทางเข้าไปนี่แหละ
<laughs> หมุนรถบาทัดอยู่ที่หมุนพี่น้องครับหมุนอยู่ในผุนอยู่
ต่อไปสิมีสวนบัก
พูด
งามงาม
อุ้ย เอาพ่อบ่ได้มานอนเฝ้า บ่คิดบ่พ่อ
แต่คืออยู่แล้วเถื่อยานเขามาลากกินอยู่
<laughs>
นี่
เอ้ยพี่น้องกำลัง มาสนั่นเลยพ่อ
โอ้กำลังมา
เอาผมถามเลยพ่อขุดได้จักปีละซานี่
คนได้2 ปี2 ปีกว่า
ลึกเท่าไหร่ น้ำเฮาขึ้นปีบ่
โลกแมคโครน่ะลงจำเลย
สุดมือสุดแขนเลย
เพราะว่าเอาขี้หวยไปถมทีพูน
โอ
ทางที่ผ่านมาพุ่น
้ ถึงว่ามันบ่มีดินเฮ็ดให้เป็นคูสูงเนาะพ่อเนาะ
เพราะเอาดินไปเบิด
หน้าฝนเฮาก็จะล้อมบ่ให้มันออก
นั่นน่ะล้อม
บ่แม่นเต็มอยู่ทุ่งนาพุ่นบ่พ่อลูกเต้าเดาได้เพิ่น
ยังว่า
โอ้
แต่ว่า
ยพี่น้องครับ
น้ำมันบ่ถึงพุ่น
อุ้ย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 
ปลานิ่นมีตัวใหญ่
ท้องเฮานี่ปลาอยู่ในนี่ตั้งแต่ขุดสาพุ่นติซั่น
ปลาตะเพียน แต่ขุดสาพุ่น
บ่ได้กินเลย
บ่ได้กินจักเทื่อ
คือเสียดายเขา
บ่กล้ากินอยู่ตนมัน
<laughs> พ่อผมว่าเอาออกขายแน่ก็ดีคือกันเลย
แต่ว่าสิเอาออกขายอยู่
ครับ
ว่าสิคันมีผู้มาเหมาแต่ว่าก็เสีย
อ๋อพี่น้องครับ
แต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ
เลี้ยง
หด
ครับผม
หลายเลย นี่มัน
มีปลาหยังแน่พ่ออู้บ่คิดว่ามันสิ
ผลมากก็ลูกเขย
ครับผม
ข้างๆกับหัวตะไคร้ตะเคยมีเบิด
กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเนาะพ่อเนาะ
นี่กล้วยไข่
กล้วยไข่ก็มี
กล้วยไข่ที่นี่นี่สวนมะพร้าวนี่ต่อไปนี่
เสือนอนกินเลย
ต่อไปสิมีมะพร้าวเป็นทางเข้าไปนี่แหละ
<laughs> ผลรถบาทัดอยู่ที่หมุนพี่น้องครับหมุนอยู่ในผุนอยู่
ต่อไปสิมีสวนมะพร้าวเป็นทางเข้าไปเลยล่ะบัดนี้
ครับ เอาต้นมัก
นี่ มีแต่กล้วยอ้วนต้นเอ็นเตี้ยนอยู่
ซิดา
ขายบ่หวาดบ่ไหว
โพดโพดเนาะพ่อเนาะ
นี่ต้นนี้ฟ้าลั่น
ปลาลั่น
ฟ้าลั่น
บ่ทันได้ยำอยู่แต่ก่อนแล้ว
นี่ ฟ้าลั่น
ห้วยกำลังจับหน่วยตัวละพ่อนี่ครับพี่น้องครับกำลังจับหน่วยนะครับ
กำลังกันนี่เมื่อวานฉีดยาเมื่อวาน
ครับผม
ฉีดยาเชื้อรา
เอาอันนั้นพ่อขี้เหล็ดน้ำมาฉีดครับ
ที่เด็ดน้ำบ่
ครับ สั่งขี้เหล็ดน้ำมาฉีดแล้วก็เป็นพวกสาลายทะเล
สาราทะเลขี้เด็ดน้ำบ่แคลเซียมโบรอน
ครับ ครับผม แคลเซียมโบรอนครับจบเลยพ่อบ่ติดให้เตะครับ
นี่เนาะเห็นอาจารย์ตุโล
<laughs> นี่ก็ส่วนของอาจารย์ตู้ละ
ผมฟังเบิดเนาะ ผมฟังเบิด
อันนี้คือ เฮาลงแล้ววังหันเนาะพ่อเนาะ ลงกันนะครับสองคน
นอนบ่หลับ ฟังตัวนี้ละการเกษตร นอนหลับดีคักบาด
<laughs>
นี่
เอา
ต่อไปนี่เป็นสวนบักพร้าวเลยนี่
ปลูกได้จักเดือนจักปีแล้วพ่อบักพร้าวเฮา
ก็ ตัวนี้บ่ทันถึง ตัวนี้บ่ทันถึงปีเด้
ห่วยคือเชื่อมางามเลยพี่น้อง
ใหญ่ไว้แห้งบักพร้าวหยังบ่
มันก็ขึ้นอยู่กับดินคือกันเนาะพ่อเนาะ
นี่ต้นนี้ได้
โอ้มันสิขึ้นโค่นแล้วตัวนี้
2 ปีมั้งต้น
พี่น้องครับมันกำลังสิตั้งโค่นนะครับเด้อ
นี่ต้นนี้เอามาปลูกเป็นตัวอย่างสองต้นนี่ ปลูกเป็นตัวอย่าง
แรกเริ่มเลยพ่อปลูกสองต้นนี้ก่อนเนาะ
ปลูกเป็นตัวอย่าง
ครับ
นี่ใส่น้ำมานี่หดอีกน้อยพอก็หด อีกน้อยพอก็สิหดนี่น้ำเจาะ
ต้นนี้น้ำเจาะโอ้น้ำบ่อบาดาลพี่น้องครับ
จ้างเขา1,200เลย
สมัยก่อน
เจาะด้วยมือเจาะด้วยมือเลย
เจาะด้วยมือ
ทางด้วยทางลงไป
มันบ่มีหินบ่พ่อโซนทางบ้านเฮา
นี่
เจาะด้วยมือ
ลงไปผลพอเจอหินนี่เขาจะเอาสายยางลงไปนี่
ครับ
สายยางลงไปนี่สมมติว่าเป็นแป๊บเด็กมันวะ
ครับ
เอาสายยางลงไปเขาก็ทางลงไปเนี่ยครับ
ครับครับ
พอไปถึงหม่องมีน้ำมีนี่มันจะไหลลงไปเลย
ลุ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 เลย
มีทรายขึ้นมา
แน่นอนขนาดเลยพี่น้องครับ
นี่กล้วยหอม กล้วยหอมเบิดเลยนี่
ครับกล้วยตีบก็มีนะพ่อเนาะ
กล้วยหอมนี่กล้วยตีบกล้วยตำ
<laughs> กล้วยตีบกล้วยตำพี่น้องครับ
กล้วยตำ นี่มะม่วงว่าจะเฮ็ดนอกฤดูนี่ปีนี่
อุ้ยกล้วย
กำลัง ติดต่อยาน้ำอาจารย์ตุอยู่
ครับครับครับลองโทรหาแกเบิ่งพี่น้อง กล้วย หักก็ค้ำไว้
กล้วยตีบ นี่ต้นเนี่ยเตี้ยนมีแต่กล้วยตีบ เขาบอก บำรุงต้นบำรุงเกิดมีใบขึ้นมาแล้วมัน
นั่น
เอาปุ๋ยใส่
แตกยอดแล้ว
ปุ๋ยใส่ นี่
แตกยอดแล้ว
พอเอาปุ๋ยใส่เด้พอเอาปุ๋ยใส่เด้หนุ่มทัด
ครับ
นี่เอาปุ๋ยใส่
เฮ้ย
นี่ ปุ๋ยใส่เบิดเด้นี่
แตกยอดแล้วแตกยอดแล้วพี่น้อง
ถ้าแตกยอดมันเลยแตกหลอกครับ
กินไว้บ่ละพ่อบัดนี้
บ่มันสิใส่นอกฤดูเลยนี่
<laughs>
นี่
โอ้พี่
นี่
ยังนี่พ่อสายพันธุ์ยังนี่
นี่ อันนี้เขียวเสวย
เขียวเสวยครับพี่น้องครับ
เขียวเสวย อาจารย์ตูเราบอกว่านี่ถ้ามีสีม่วงแล้วนี่มันของแท้เลยเราอะ
ครับ
มันจะจับดี
แมน
มีการเอ็นได้เลยนี่พวกม่วงตัวนี้ เอ็นเลย
<laughs> ได้กินผลผลิตตั้งแต่แล้วบ่พ่อแต่ปลูก
ได้2 ปีแล้ว
ได้2 ปีแล้ว2 รอบแล้ว
2 รอบแล้ว
เพราะว่าเป็นกิ่งตอนนะพ่อเนาะ ปลูกปุ๊บก็สามารถ เริ่มให้ผลผลิตเลยนะครับ
นี่ฟ้าวกำลังโตเลย
บาดนี้เฮามาเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรนอกเหนือจากคนอื่นเขาเฮ็ดแล้วจังซี่ คือบ่คือคนอื่นแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยมีผู้ทักท้วงบ่พ่อ
มีผู้ละเขาก็บ้าปลูกต้นไม้บ่ บ่เสียดายดินบ่
บ่เสียดายดินบ่
แต่ว่าแถวนี้เขาปลูกแต่หอมแดงนะ
แม่น
คันเขาบ่ปลูกหอมแดงเขาก็ปล่อยโพนไว้จังซี่คือว่ามันเปล่าประโยชน์
ครับ
ผมมาเปล่าประโยชน์ ผมก็เลย เอามาปลูกจังซี่ล่ะ นี่มีฮอดบักฮงมีหยังมาผู้ใดมานี่ได้มีแนวกินเบิด
ในเขตของหมู่บ้านที่พ่ออยู่นี่ตำบลที่พ่ออยู่นี่มีผู้เฮ็ดคือพ่อบ่หรือว่ามีแต่พ่อ
บ่มี
บ่มี
บ่มีมีแต่พ่อเฮ็ดผู้เดียว
โอ้โห ตามที่ว่าทัดย่างเบิ่งในหัวในสวนนี่ลงทุนบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องนี่สะสมมาเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
มีแต่กกพร้าวเลยบ่แม่นมีแต่กกกล้วยเด้
เงินเป็นแสนพุ่นเด้พี่น้องลงทุนนี่
โอ้ผมลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเงินเท่าไหร่บ่ได้เขียนไว้ผมว่า
ผมว่ามันสิหลายกว่าแสนอยู่พี่น้องนะฮะ
เบิดเงินหลายอยู่ คันลงเทื่อเดียวว่าบ่มีเงินลงหรอก
เพราะว่าต้นบักม่วงเนี่ยมันถูกๆเด้ครับพี่น้องนี่ นะฮะ
นี่แกมาตั้งแต่ พ่อนี่แกมันตั้งแต่
ครับ
งานเกษตร
งานเกษตร
กรุงเทพฯ แกใส่รถมาเลยนี่
ครับ เกษตรแฟร์บ่พ่อ
นี่พันธุ์ ปลาลั่นมั้งต้น
อ้าว
ปลาลั่น
โอ้ยาวเนาะพ่อเนาะ
อยากกินสมบักฮงก็มีตามกินนี่
ผมขี่รถเข้ามาที่แรกผมบ่คิดว่าสวนพ่อได้นี่
นมทับจะกินสมบักฮงบ่
<laughs> พ่อเป็นหยังครับพ่อ น้ำลายเหยเลยพี่น้องครับ
เอาไปตำกินบ่ มีอยู่เด้
เอาเลยครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยย่างจนสุดสวนอีหลีเลยนี่พี่น้อง
มี นี่กล้วย
มองงามก็งามคัก เนาะ
สวยงาม
โอ้ยพูดพี่น้องครับ พ่อ
งามครับ
กล้วยอยู่บ้านเฮาแต่เป็นกล้วยน้ำว้าขายในช่วงหน้าแล้งมันถือหวีประมาณเท่าไหร่นะ
คุณ คือว่าพอเอาไปส่งแม่ค้าตัว
ส่งไหมค่ะ
ส่งแม่ค้า คันเอาไปให้เขาถึงทียังซุ่มหน่อยเขาให้20 บาท
โอ้เอาไปขายตลาดย่างซุ่ม
ไปให้แม่ค้าเลย
โอ้ครับ ครับเขาจังบ่ต้องเลาะ
เขาให้20 บาท
ครับ
คันเอาไปให้เขาคันคือเขามาเอาสวนผมขาย15 บาท
ครับผม
หวีหนึ่งขายเป็นหวีคันมานับหน่วยบ่เอา
นับหน่วยเปล่า
บ่แล้วง่าย
กันนับหน่วยเนี่ยเขาเศร้าๆเขาไปขายเองดีกว่าปะ
นมสาลันแตกยอดเบิดเลย
ครับผม
ผสมปุ๋ยแต่ว่าฮอร์โมนมาท่านได้ฉีดหรอก
เป็นบักม่วงหลากหลายสายพันธุ์เนาะพ่อเนาะ หลากหลายสายพันธุ์
โอ้ นี่ เดี๋ยวต่อไปให้หนุ่มทัดมา ทายพุ่นให้พ่อหน่อยนะ <laughs> ฝึกที่ดา
ได้ครับ เพราะว่านอกจากสวนสองแปลงนี้แล้วก็สิมีแปลงที่สามอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับมี ดีมันดีว่าดีมีบักสวนบักท่านอีก
พี่น้องครับกำลัง ครับ
นี่แหละสะสม ฉีดยาให้มันประจำเนี่ย
ครับผม
ข้าวกำลังใหญ่กำลังโต นี่ตัวนี้ ปลูกแทนทีมัน
ผลไม้ผลหมากรากไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ยมันสิใหญ่
นี่กล้วยเนี่ยขาย
ก็ต่อเมื่อเฮาเนาะพ่อเนาะเป็นผู้ดูแล
ตั้งแต่พ่อมา จากกรุงเทพได้เดือนกว่า2 เดือนเนี่ยขายสำนักบ่ทันเบิดอยู่
อันลมมันคือแห้งแต่พ่อ <laughs> ครับ
ลมเพียง
ห่วย
ตัดกิ่งมันแตกยอดออกมาเลย
อันพันธุ์หยังนี่พ่อตัวนี้
ตัวนี้พันธุ์ อีหยังน้อตัวนี้
เป็นพันธุ์ใหญ่หรือเปล่า
หน่วยใหญ่เด้ หน่วยบัก
น่าจะเป็น R2E2 หรือเปล่า
มันหน่วยใหญ่เด้หน่วยบักใหญ่เด้ซ้ำพี่เลย
ยาวบ่
คือซ้ำของอาจารย์ตุเนี่ยนะหน่วย
โอ้น่าจะเป็น บักม่วงอีหยังนอบักม่วงน้ำดอกไม้บ่นอหรือหยังนอ
คือบักม่วงเกษตรนะฮะแต่สมัยก่อนนั่นนะ
ครับผม
นี่ม้วนนี่น้ำลงไว้เบิด
โอ้มีการแต่งกิ่งนำเนาะพ่อเนาะ
นี่พ่อมาปลูกบักอันนี้ บักลิ้นจี่พ่อมาปลูก
อินจี
4 ต้นเป็นต้นเดียว
สายพันธุ์หยังนอนี่นอหลวงปู่จันทร์บ่
บักลิ้นจี่ ต้นว่าเอามาจากพุ่นน่ะ เอามาจากงานเกษตรพุ่นละ
งานเกษตรทั้งนั้นเลย โอ
เอามา 4ต้นเป็นต้นเดียว
้ ผมว่าปีนี้ผมสิได้มาอีกได้นี่
พูดน้ำดอกไม้เป็นไว้เป็นหลอกอยู่ก็
จักหน่อยบกม่วงเป็นหน่วยเนาะพ่อเนาะ
นี่ ว่านก็ฉีดยาให้มันอยู่
นี่พี่น้องครับนี่ครับ โอ้เป็นตาจับเถอะพ่อ
แต่ว่าหน่วยในมันหลายเนาะ
ครับ
ในมัน หน่วยมัน
เป็นตาจับเถอะพ่อนี่
เป็นแต่จับดีอยู่มันมีหน่วยออกมา
แล้วก็แตกยอดไม้ออกมานำเด้อพี่น้องเด้อคุณ น้ำดอกไม้บ่พ่อ
น้ำดอกไม้อันนั้นน้ำดอกไม้ ที่ทั้งที่มีตะกล้วยโอนต้นเอ็นเตี้ยนอยู่ สุดแดนนะ
สุดแดนแล้ว
นี่ เพื่อกล้วยเห็น
อุ้ยเสื้อนี่
อยู่ที่งาม
ขนาดบ่ทันได้ขนาดได้นี่พี่น้อง
มันท่านไรขนาด
บ่ทันได้ขนาดโอ้เอาลูกเพิ่นจักหน่อยก็
มาสิเอาไปใส่บุญกฐิน
ใส่บุญกฐินบ่พ่อ
วันเดียวไปใส่บุญกฐินเนี่ย บุญกฐินเขามืออื่นนี่แหละ
บักพร้าวนี่มีทุกแก่เลยนะพ่อเนาะ
มีทุกมุมสุดแดนมาด้วยมะพร้าวมี
อนาคตนี่เขาเอิ้นว่า
ตลอด
เสือนอนกิน
<laughs> เสือนอนกิน
ครับ พ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อฮอดสวน
ลูกไผ่ผมว่าเสือนอนกินก็หัวรอบ <laughs> พ่อบอกว่า
โอ้แต่เลือดต้นศาสตร์พี่น้องครับบักฮง มะละกอ
มีต้นเดียว
ต้นเดียวลูกเดียวโคโลนะพี่น้องครับ เครือหน่อยเครือใหญ่เครือใหญ่เครือหน่อยเนาะพ่อเนาะกล้วยก็ได้เนาะ
ครับ นี่ น้ำดอกไม้ทั้งนั้น
คุณนะ กำลังแตกขึ้นสนั่นพี่น้องครับ
นี่ ที่ว่ามันตะกี้มันพุ่มบักใหญ่เด้
ครับ
พอรูดใบเด้
รูดใบกองโอ่งหยวกอยู่พี่น้อง
นี่ รูดใบแตงกิ่งนี่ มันกำลังสิแตกยอดออกมา
กองอีเล่เลยเนาะพ่อเนาะข้างล่าง
ตะกี้อึมครึมเลยเด้
<laughs>
นี่
เอาใจใส่ดีขนาดครับพี่น้องครับ
ว่าสิลาดสารคือเขาว่าลองมึง
เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดรบกวนเวลาคุณพ่อมา
ครับ
ครึ่งชั่วโมงแล้วครับพี่น้องครับ ฝากถึงพี่น้องผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากทำคือพ่อเนี่ยนะครับ พ่อคิดจังไดคือได้มาเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็ตัดสินใจแบบใดแล้วก็ล่อไปนี่เกิดประโยชน์บ่จังซี่นะครับ เอาจัดเลยพ่อ
ครับ
ฝากถึงพี่น้องนะครับ
ต่อไป คันผู้ใดอยาก
ครับ
เฮ็ดคือผมนี่
ครับ
ได้ขายตลอด
ครับ
กล้วยก็ขายอยู่ตลอด
ผสมผสานกัน
บักซีดาก็ขายอยู่ตลอดผสมประสานมีทุกอย่างหัวตะไคร้ตะเคยมีหมดเราข้างทางขับผู้ใดอยากเฮ็ดก็
ครับ ครับ
อย่าซ่าเด้ตัดสินใจเลย
ครับจากคนที่ว่าปลูกหอมแดงมา
เมื่อก่อนปลูกหอมแดงเยอะๆคือกัน
ครับ
บ่ทันราคาเขาจักเทื่อเลยเศร้า
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่อเบิ่มหลายๆนะพ่อเนาะ
ครับ
ซื้อจริงพ่อซื้อว่าจังไดครับ
ซื้อทองมีชินวงศ์
คุณพ่อทองมีชินวงศ์เนาะ
ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดอยากคุย
ซื้อเด่นเขากับเบิ้ม พ่อใหญ่เบิ้มเขาว่า
เว้านัวหัวมวนกับพ่อโทรมาเล่นเยี่ยมยามพ่อมาหอดหัวสวนพ่อได้นะครับพี่กัดอยู่นี่บ้านหยังพ่อ
ครับ บ้านดินฟ้าตำบลดินฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ครับ ครับเบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวพ่อจำได้บ่
เบอร์โทรตำอะไรแล้ว
เดี๋ยวบ่าวทัดสิใส่ลงด้านล่างให้พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่อเบิ่มหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ